อันยองนะครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับช่อง NET NKP นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอัลบั้ม Rosé First Single Album R นะครับ สำหรับโปสเตอร์ผมยังไม่ได้นะครับ เพราะว่า วาย จี Select ทางเกาหลีแจ้งมาว่าตอนขนส่งเกิดความเสียหาย เขาก็เลยจะส่งมาใหม่ในเดือนมิถุนายนครับ มาดูของแถมกันก่อนเลยดีกว่าครับ อันนี้เป็นโปสการ์ดโรเซ่นะครับจาก วาย จี Select Thailand นั่นเองนะครับ สวยมาก เป็นการ์ดแถมรอบ pre-order นะครับจาก วาย จี Select เกาหลีนะ มีสามใบ มาดูที่ตัวอัลบั้มเลยดีกว่าครับ อันนี้ตอนแรกเราก็ตกใจนะครับว่าทำไมมันมีรอยเปื้อน พอดูไปดูมาก็คือเขาทำลายให้มันดูเก่าๆนะครับ การ์ดข้างในดีมากเลยครับ ชอบมาก แล้วก็มีสติกเกอร์ที่เป็นโรเซ่นะครับ ถามว่ากล้าเอาไปแปะไหม ก็ไม่กล้านะครับ เพราะว่ากลัวมันพัง ส่วนใบที่ห่อมาก็จะเป็นกระดาษใบเนื้อเพลงนะครับ แล้วก็เครดิตเพลงครับ ตัวแผ่นซีดีจะอยู่ใต้ล่างนะครับ มาดู photobook กันต่อเลย ในแต่ละรูปก็จะมีข้อความเป็นเนื้อเพลงจากเพลงในอัลบั้มด้วยนะครับ เจ้าแฮงค์ ผมจะเปิดรูปให้ดูยาวๆเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย